พีเข้าสิงหน่อยเดียว นะ <coughs> เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรนะ จากวันนี้ไปมันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าตอนนี้ผีออกแล้ว นะผีออกแล้วนะคะ <laughs> นะโอ้ยเอาคืนหน่อยๆเดียวเองเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาฟันฉันนะ <laughs> นะฉันจะเป็นไม้อะไรก็ช่างฉันแต่ฉันมันเป็นนางไม้เนาะนะ ฉันเป็นนางไม้มันก็ธรรมดาแหละมาฟันฉันนะ <coughs> ฉันก็อยู่ของฉันดีๆมาฟันเนาะอยากให้พระอาจารย์สื่อกับแม่ย่าโสระพีโสรดาค่ะนะ สื่อแล้วเมื่อเช้าให้ปู่คัมภีร์สื่อแล้วย่าบอกว่าย่าเข้าสิงย่าเจ็บ <laughs> นะโอ้ยมาฟันกันยังไงไม่ใช่สติหลุดแล้วค่ะเพราะว่าย่าเข้าสิงนะคะย่าเข้าสิงก็เลยสำแดงฤทธิ์สักหน่อยหนึ่งนะทั่วโลกน้ำตาไหลสงสารลุงจับใจนะเศร้ามากเลยครับพระอาจารย์อาจารย์ว่าย่านี่เข้าผิดเนาะนะ ไม่น่าจะเข้าลุงนะน่าจะเข้าคนอื่นเนาะนะคนอื่นไม่มีบารมีเหมือนลุงอ่ะคนอื่นไม่ดังเหมือนลุงเนาะถ้าเข้าคนอื่นก็เลยต้องเข้าลุงนี่แหละนะ